แน่ใจนะว่าคุณรู้จักรังสี UV พอ คุณคิดว่ารังสี UV จะมีเฉพาะในแสงแดดใช่ไหมครับ เพราะถ้าไม่โดนแสงแดดผิวก็จะไม่โดนทำลายใช่ไหมครับ คุณกำลังคิดผิดครับ วันนี้ผมและ DoctorLine จะมานำเสนอเรื่องรังสี UV กันนะครับ ว่ารังสี UV มีกี่ประเภท และสามารถทำลายผิวของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ รังสี UV หรืออัลตราไวโอเลตเป็นรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นตั้งแต่ 100 ถึง 400 นาโนเมตรนะครับ มันคือคลื่นรังสีที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ดังนั้นคนจึงคิดว่าถ้าไม่โดนแดดก็ไม่โดนรังสีทำร้ายผิว ซึ่งคุณคิดผิดครับ เพราะรังสี UV มีหลายประเภทนะครับ และวันนี้ผมจะมาอธิบายรังสีประเภทที่ 1 ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่ามันทำร้ายและอันตรายต่อผิวของเราอย่างไร UVA หรือ Ultraviolet A มันเป็นรังสีที่มีความยาวคลื่นตั้งแต่ 300 ถึง 400 นาโนเมตร และพบมากในแสงแดดถึง 75% ด้วยกันนะครับ รังสี UVA นี้สามารถทะลุได้ถึงผิวชั้นใน และเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำร้ายคอลลาเจนชั้นใต้ผิวของเรา ส่งผลทำให้เกิดริ้วรอยตามมา ทำให้เกิดผิวเหี่ยวย่น ทำให้เกิดกระฝ้า และริ้วรอยร่องลึกตามมา และในระยะยาวสามารถทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วย ดังนั้นสิ่งที่ช่วยป้องกัน UVA ได้ก็คือการทาครีมกันแดดนะครับ ควรเลือกผลิตภัณฑ์กันแดดที่มี PA สูงๆไว้นะครับ ตั้งแต่ PA 3บวกขึ้นไป เพราะ PA 3บวกขึ้นไปสามารถทนรังสี UVA ได้ถึง 8-16 เท่าเลยนะครับ รังสี UVA ก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่หมดนะครับ เรายังมีอีก 2 รังสี UV ด้วยกันนะครับ ที่จะมาพูดในคลิปต่อไป เพราะงั้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ